สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าของ Well999 นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอที่ดินแปลงสวยๆ งามๆ ให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในโครงการ Honey Hut FarmView Honey Hut FarmView อยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ อยู่ที่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนั่นเอง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอำเภอมวกเหล็ก แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลกนะคะ ในขณะที่หน่อยยืนอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 แล้ว ที่ดินแปลงนี้บอกเลยค่ะว่า บริษัทเวลเขานำเสนอ ในขั้นตอนที่อยากให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของสุดๆ นั่นก็คือเราเปิดให้ผ่อนได้ตั้งแต่ 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วที่สำคัญเราจัดแปลงเล็กๆกำลังน่ารักน่ารักเหมือนชื่อโครงการเขาเลยนะคะ นั่นก็คือ Honey Hut FarmView เราแบ่งแปลงออกเป็น 8 แปลง เนื้อที่ตั้งแต่ 125 ตารางวาจนถึง 140 ตารางวา ในราคาแสนเบากระเป๋าของคุณลูกค้า เพียงตารางวาละ 2,900 บาทเท่านั้น บอกเลยค่ะว่าราคานี้ คุณลูกค้าทุกท่านสามารถจับต้องแตะต้องได้แน่นอน แล้วที่สำคัญ ทุก ล็อกหรือทุกแปลงของเรานะคะ เราแถมฟรีรั้วคาวบอยให้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเรานำเสนอสุดๆไปเลย จองวันนี้ด่วนนะคะ แถมฟรีรั้วคาวบอย วันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่ามีลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของแล้ว1แปลงนะคะ นั่นก็คือ A8 เราเปิดโครงการมาได้เพียง2วัน บอกเลยค่ะว่า กระหน่ำมากนะคะกระหน่ำสุดๆค่ะ แล้วที่สำคัญอำเภอวังม่วงอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว หลายๆแห่งนะคะ ทั้งโซนมวกเหล็กวังม่วงที่สำคัญจุดใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์ แล้วก็บ้านท่าลิศ แล้วก็อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กที่สำคัญเลย ห่างจากเขาใหญ่เพียง 38 กิโลเมตรเท่านั้น คุณเข้ามาในนี้เหมือนกับคุณเข้ามาสูดดมโอโซนนะคะ แล้วที่สำคัญวิวเขาลายล้อม มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ หน่อยมี แอดมิน เอ้ยไม่ใช่สิ ลูกค้าที่น่ารักที่ซึ่งอยู่ในโครงการ Honey Hut มา หนึ่งท่านนะคะ เป็นแขกรับเชิญของเราเชิญคุณเก๋เลยค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะพี่หน่อยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาช่วยพี่หน่อยรีวิวเนาะในฐานะที่เราอยู่ที่นี่นะคะ
อืม ค่ะ
ที่เกเดินเข้ามานะคะ ก็ถนนของที่แปลงนี้นะคะเขากว้างมากเนาะพี่หน่อย
ใช่ค่ะ
10 เมตร แล้วก็เป็นถนนล้อมรอบเลย แล้วบรรยากาศช่วงเย็นเนี่ย อันนี้เราประมาณ6 โมงเย็นละ
อืม
คือไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ลมมีอยู่ตลอดเวลา
โชยทั้งวันนะคะบอกเลย
แล้วที่ มันเป็นล็อกเล็ก ๆนะคะ แต่ว่ามันติดถนนทุกแปลง เราสามารถหันหน้าบ้านไปทางไหนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะไม่บังวิวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิวก็ 360 องศาเนาะ
ค่ะต้องขอบคุณน้องเก๋นะคะวันนี้หูบอกเลยค่ะว่า ขอถามนิดนึงนะคะตั้งแต่อยู่ในโครงการนี้มาเนี่ยของเขานี่คือมีพร้อมสาธารณูปโภคอยู่แล้วเนาะ
มีค่ะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นฟาร์มผึ้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าก็เหมือนชื่อโครงการแหละ
ค่ะ ฮันนี่ ฮัท
Honey Hut FarmView นะคะ ก็จะเป็นฟาร์มผึ้งด้วยนะคะ
นะคะ ตรงๆเลยค่ะ
ถ้าใครอยากทานน้ำผึ้งสดก็ มาได้เลย
เชิญที่นี่ใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญมีที่ดินพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้านะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ ที่จะเป็นมาเป็นเพื่อนบ้านกับน้องเก๋นะคะหรือว่ามาเป็นลูกค้าของ Well999 ของเราติดต่อช่องทาง ตามที่หน่อยขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะรักใครชอบใครติดต่อเบอร์นั้นได้เลยนะคะเพราะว่าเซลล์ของเราทุกท่านเป็นทีมขายมืออาชีพแล้วก็น่ารักทุกท่านเลยนะคะที่ดินดีที่ดินสวยราคาถูกต้อง Well999 เท่านั้นวันนี้หน่อยกับคุณเก๋ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวตากล้องซูมไปที่วิวให้เราหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ